มีคนสงสัยนะครับว่าไอความผิดพลาดระดับแสนหรือระดับล้านน่ะที่ผมโพสต์ในคู่ MMA 2 คู่ของวันนี้เนี่ยผมดูยังไง อันนี้ผมไม่ได้สอนนะครับ เรียกว่าผมดูยังไงดีกว่า ผมจะแนะนำแล้วกันง่ายๆ กรณีนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ มันเป็นความผิดพลาดแบบเดียวกัน แต่มันคนละกรณี คู่แรกเนี่ยกรณีครับอาวัสเบกเนี่ยเจอกับเจเรมี่เมียโดเนี่ยถ้าเราดูชื่อเนี่ยเราก็พอจะเดาความห่างได้แล้วครับว่าไออาวัสเบกเนี่ยมันน่าจะแข็งอยู่แล้วครับไอเบกเบกขอบขอบเนี่ยจากเรื่องภูมิศาสตร์แต่ช่างมันเถอะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นในยกที่2ครับเมียโดเนี่ยแกเล่นบนอยู่ดีๆแท้ๆครับแต่ดันไปพยายามจะหักขา ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยคุณเสี่ยง 50-50 เลยนะครับคุณวัดเลยว่าไม่รวยก็ยับไปเลยอะไรประมาณนั้นครับเพราะ ถ้ามันไม่ติดเนี่ยโอกาสที่คุณจะโดนทุบจนหมอบเหมือนที่ตัวเมียโดเนี่ยโดนทุบไปในปลายยกที่1เนี่ยมีสูงมากเลยนะครับและก็จริงตามคาดครับเมียโดไปพยายามทำ calf slicer แล้วตัวอาวัสเบกเนี่ยมันหนีได้ครับซึ่ง ก็ตามที่ผมคาดครับเมียโดโดนอาวัสเบกเนี่ยทุบจนหมอบไปก่อนที่จะจบยก2ไปไม่เท่าไหร่นั่นแหละครับมาถึงกรณีที่2เนี่ยกรณีนี้เนี่ยอย่างบาตากูกับอันดาเด้เนี่ยคู่นี้นี่เป็นมวยที่สูสีกันนะครับหมายถึงว่าพอเริ่มเกมเนี่ยต่อยกันเราดูแล้วว่ามันสูสีแน่ฉะนั้นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำให้ถึงขั้นแพ้ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าตัวอันดาเด้เนี่ยจะชนะในสายตาผมนะครับ2ยกแต่ยก3เนี่ยตัวแกก็มาพลาดครับโดน control ผมไม่แน่ใจว่าในช่วง2นาทีสุดท้ายของยก3หรือเปล่าครับแกโดนบาตากูเนี่ยพาลงพื้นแล้วก็ขึ้นเล่น top game ครับจากต่อยนำๆอยู่ดีๆแท้ๆนะครับพอโดนช่วง2นาทีสุดท้ายเนี่ยโดน control และโดนบาตากูอยู่บนตัวเนี่ยเล่นเอาเสียยกนี้ไปเลยครับถ้าคนดู MMA มาสักพักเนี่ยดูอาการออกเลยครับว่ายก4ยก5เนี่ยมันหนังชีวิตแน่เพราะยก3เนี่ยบาตากูกับอันดาเด้เนี่ยหมดแล้วนะครับแต่ตัวบาตากูเนี่ยมัน takedown แล้วอยู่บนตัวอันดาเด้ได้นั่นทำให้ตัวอันดาเด้เนี่ยมันต้องเหนื่อย2เท่าเลยนะครับตอนนี้ที่ผมบอกว่ายก4ยก5มันหนังชีวิตที่ผมโพสต์ว่า10นาทีหนังชีวิตเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นครับพอขึ้นยกที่4เนี่ยเปิดเกมมาไม่ทันไรนะครับบาตากูเนี่ยเอาตัวอันดาเด้ลงพื้นได้ทันทีเลยครับผมถึงโพสต์ทันทีว่านี่คือความผิดพลาดระดับแสนนะครับโอกาสจบเกมสูงมากครับเพราะ1เราดูแล้วครับว่าอาการของอันดาเด้นี่ไม่ไหวแน่ครับและความซวยที่2คือบาตากูเนี่ยมัน takedown แล้วอยู่บนตัวของอันดาเด้อีกครับทำให้ตัวบาตากูเนี่ยมันได้พักครับแต่ตัวอันดาเด้เนี่ยมันต้องเหนื่อย2เท่าครับเพราะ1ต้องป้องกัน ground and pound จากบาตากูอีกครับต้องเหนื่อยกับน้ำหนักตัวของบาตากูครับที่กดทับลงมาใส่ตัวอันดาเด้อีกครับตอนนั้นตัวเองก็แรงไม่ค่อยเหลืออยู่แล้ว ส่วนบาตากูก็ได้พักไปแล้วก็ทุบอันดาเด้ไปครับ ถ้าคนซ้อม MMA หรือซ้อม grappling เนี่ยจะเข้าใจดีครับว่าจุดตรงนี้มันจะตายให้ได้เลยครับ เพราะว่ามันเหนื่อยจะขาดแถมยังโดนคนทับอีกอะไรแบบนี้ครับ ประกอบกับยกที่4เนี่ยมันคือยกที่ทำลายความหวังครับ ถ้าคนเคยมายก4ยก5แล้วอะไรแบบนี้มันก็จะมีประสบการณ์ครับ ยกนี้มันปล่อยสุดไม่ได้ครับ ถ้าปล่อยสุดจะเอาที่ไหนไปต่อยยก5ครับ หรือถ้า ถ้าเราไม่ปล่อยสุดแล้วเราจะเอาไหนสู้เขาเราก็โดนยำอยู่ดีครับมันคือยกที่มันต้องตัดสินใจครับแบบกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอะไรประมาณนั้นนะครับที่ผมไล่ยาวมาทั้งหมดเนี่ยพอยต์มันมีอยู่แค่จุดเดียวครับคือ MMA ยุคใหม่เนี่ยเขาไม่นิยมหรือไม่แนะนำให้เล่นล่างครับหรือเล่น bottom game หรือเล่นหลังติดพื้นนั่นแหละครับเพราะตัวเราเนี่ยจะต้องสู้กับเกมการชกของคู่ต่อสู้เนี่ยที่ระดม ground and pound ใส่เราแล้วเนี่ยหรือจะ pass guard หรือว่าจะขึ้น mount หรือจะอะไรเราต่างๆเนี่ยเราต้องสู้กับจุดนี้แล้วนะครับแต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือจุดที่คู่ต่อสู้เนี่ยถ่ายน้ำหนักใส่เราครับทำให้เราต้องเหนื่อยเป็น2เท่าครับเหนื่อยแบบเหนื่อยกับเกมการชกของคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยยังเหนื่อยกับน้ำหนักที่คู่ต่อสู้เนี่ยถ่ายลงมาใส่ตัวเราอีกนั่นแหละครับเนี่ยคือวิธีการดูครับ